พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตรทอดพระเนตรการแสดงดนตรีคลาสสิกน้อมรำลึกพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตรเสด็จไปยังหอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครทอดพระเนตรการแสดงดนตรีคลาสสิกน้อมรำลึกพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมและภาคเอกชนจัดขึ้นเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติปีที่ เก้าสิบสาม ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเยาวชนไทยและศิลปินอาชีพด้านดนตรีคลาสสิก ทั้งนี้เป็นการสืบสานพระปณิธานในการสนับสนุนกิจกรรมดนตรีคลาสสิกและพัฒนานักดนตรีคลาสสิกของไทยสู่ระดับสากลอีกด้วย ปัจจุบันมีนักเรียนทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกมากกว่า หกสิบ คน ทั้งนี้ทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์ได้จัดแสดงดนตรีคลาสสิกต่อเนื่องทุกปี ในปีนี้เป็นการบรรเลงของนายคิมบอลกาลาเกอร์ นักเปียโนรุ่นใหม่ระดับโลกชาวบอสตัน และนางสาวยี่หลิงเชียง นักนักร้องเสียงโซปราโนที่มีชื่อเสียงจากประเทศมาเลเซีย ผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออก นอกจากนี้ยังมีนักเปียโนและนักร้องเสียงโซปราโนระดับแนวหน้าของประเทศไทย ร่วมถ่ายทอดบทกวีและบทประพันธ์ชื่อดัง ผ่านดนตรีและเสียงร้องอันไพเราะ อันเป็นการเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ด้านดนตรีคลาสสิกให้เยาวชนไทยและบุคคลทั่วไปได้ซาบซึ้งในดนตรีคลาสสิกเพิ่มขึ้น